เยแนทฉันได้ยินว่าคุณโดดอ่ะเขาจองร้านอาหารไว้ให้แกเลยนะวันเกิดแกอ่ะแถมยังจองล่วงหน้าตั้งครึ่งเดือนแน่จ้างเชฟชื่อดังมาเลยด้วย นี่ยายแนทแกยังไม่หวั่นไหวกับเขาอีกเหรอเขาตามจีบแกมาตั้งนานนะ
ส้มโอ เราไปกินข้าวร้านนั้นกัน ไปเถอะ
นี่ยายแนทฉันถามแกจริงๆเถอะทำไมแกต้องมานั่งร้านอาหารแบบนี้ด้วยอ่ะทำไมไม่ไปนั่งร้านหรู
นี่ส้มโอ แต่ร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะ
ๆนี่แกอย่าบอกนะว่าแกยังไม่ลืมโจ้อ่ะ
โจ้ เป็นแฟนเก่าของฉัน
ผมไม่ใช้คูปองนะครับ
เขาเป็นคนยากจน ไม่มีเงิน แต่สิ่งที่เขามีคือความจริงใจ
อืม ขอโทษนะคะคุณลูกค้าคูปองเนี้ยค่ะมันมีระยะเวลาที่กำหนดนะคะเอ่อเนี่ยค่ะมันใช้ได้แค่ช่วงสามทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะแล้วก็ใช้ไม่ได้ในช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
นี่คุณเขียนตัวเล็กขนาดนี้ใครจะไปมองเห็นน่ะ นี่คุณไม่นึกถึงลูกค้าเลยเหรอ
ขอโทษนะคะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ตอนสามทุ่มก็ได้ค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอโทษนะคะพอดีแฟนฉันจองไว้ตอนสามทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะฉันต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรอีกไหมคะ
เอ่อของคุณลูกค้าไม่มีแล้วนะคะแฟนของคุณลูกค้าจ่ายให้เรียบร้อยแล้วค่ะเชิญรอที่ห้องรับรองด้านในได้เลยนะคะ
อ้าวแนทนี่แกก็มากินร้านนี้เหมือนกันเหรอ แล้วนี่
อ๋อ นี่โจแฟนฉันอะพอดีว่าร้านนี้คิวเต็มก็เลยกำลังจะไปกินที่อื่นอะ
จริงๆแกกับแฟนไปกินกับฉันก็ได้นะแฟนฉันเขาใจดีอ่ะถือซะว่าเป็นการฉลองที่ฉันจะแต่งงานแล้วก็จะบินไปอยู่ต่างประเทศด้วย
ไม่เป็นไรหรอก ฉันกับแฟนจะไปกินร้านอื่นพอดีอะถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศด้วย
โอเคงั้นฉันไปก่อนนะถ้าแกอยากไปกินด้วยกันก็ไปกินได้นะ
ไม่เป็นไรนะโจ้ เราไปกินที่อื่นก็ได้ แนทอยากกินข้าวกะเพราไข่ดาวสองฟองมากกว่า
งั้นไปกันเลยไหม
ตอนนั้นพวกเราทั้งสองคนมีเงินน้อยมาก หาห้องได้ก็แค่แถบชานเมือง สิ่งอำนวยความสะดวกก็ไม่มี ในทุกเช้าเราต้องตื่นด้วยเสียงรถที่วิ่งผ่าน
เฮ้ย นัดตื่นได้แล้ว จะสายแล้ว
สิ่งที่ปลอบใจได้ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นก็คือ การที่เรามีกันและกัน
นี่ของโปรดใครนะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหมวันนี้
อืม
กลับบ้านกัน
แนทโตแล้วนะลูก แนทก็ควรคิดถึงอนาคตของตัวเองได้แล้วนะ
แนท
เดี๋ยวแม่จะแนะนำลูกชายเพื่อนของแม่ให้
กินข้าวกันเร็ว
แค่นี้ก่อนนะแม่ เมื่อกี้แม่แนทเขาถามว่าเราจะแต่งงานกันเมื่อไหร่อะ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยอะโจก็ยังไม่มีอะไรเลย แล้วไอ้แต่งงานเนี่ย มันจะต้องใช้อะไรบ้างอะ
ก็อาจจะมีค่าจัดงาน ค่าอาหาร ค่าชุดแต่งงาน แล้วก็อะไรอีกนะเอ่อจะว่าไปแล้วเนี่ย เจ้าของร้านนี้เขาก็ใจดีนะโจ้ ไปซื้อกี่ครั้งเขาก็แถมไข่ดาวให้สองฟองทุกครั้งเลยอะ
งั้นก็รีบกินสิ เดี๋ยวเย็นหมด
อ่ะแล้วโจ้ไม่กินเหรอ
โจอิ่มแล้วอ่ะ กินมาก่อนที่จะไปรับแนทอ่ะ โอ๊ยโอ้โหตอนนี้อิ่มมากเลยอ่ะ โอ้ยกินไม่ไหวแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
จริงสิ
โอเค
ฉันคิดว่าความพยายามของฉัน สักวันหนึ่งต้องทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแน่นอน
อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวโจพาไปโรงพยาบาล
ไม่ไหวแล้ว
ฮัลโหลครับ ผมต้องการรถพยาบาล รีบมาด่วนเลยนะครับ ผมอยู่แถว พี เอส Studio ครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลโถ่ยไปกันเถอะ
มันไม่ไหวแล้ว
อดทนไว้นะ ยังไงโจก็ต้องพาแนทไปโรงพยาบาลให้ได้
ฉันเลี้ยงลูกสาวฉันมาอย่างดี ไม่เคยต้องตกระกำลำบาก แล้วคนอย่างแกจะมีปัญญาดูแลลูกสาวฉันได้เหรอ
นี่คือเงินเก็บของเรา ที่เราเก็บไว้ด้วยกัน ผมขอโทษนะ ที่ทำให้คุณต้องมาลำบากกับผม ทั้งหมดนี้ เป็นเพราะผมเอง ผมขอปล่อยคุณไป ให้คุณได้เจอกับชีวิตที่ดี เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ได้แค่ชั่วคราว แต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันแบบนี้ได้ตลอดไป ผมทนเห็นคุณลำบากไม่ได้จริงๆ
ข้าวกะเพราไข่ดาวได้แล้วค่ะ
แก ตอนนี้ของมันน่าจะแพงขึ้นอ่ะ เขาก็เลยให้ไข่ดาวมาแค่ฟองเดียว เมื่อก่อนอ่ะ ตอนที่ฉันเคยกินที่ร้านเนี้ย เขาให้ไข่ดาวสองฟองตลอดเลยอ่ะ
นี่เธอ พูดไร้สาระ ฉันขายข้าวมาตั้งนานไม่เคยให้ไข่ดาวใครสองฟอง มีแค่ข้าวกะเพรากับข้าวไข่ดาวเท่านั้นแหละ
พี่ครับ เอาข้าวกะเพราไข่ดาวหนึ่งกล่องครับ แล้วอีกกล่องเป็นข้าวไข่ดาวครับ
อ่ะ เตรียมไว้ให้แล้ว สั่งเหมือนเดิมทุกวันเลยนะ ทำไมไม่เอากะเพราทั้งสองกล่องไปเลยล่ะ
คือว่าผมลดน้ำหนักอยู่นะครับ ฉัน เลิกกับแนทแล้วว่ะ
มึงพูดอะไรอ่ะ มึงพูดจริงปะเนี่ย
ฉันรักษาสัญญาที่ ให้ไว้กับแม่แนทไม่ได้อะ ฉันทำให้เขาลำบาก
แกโอเคปะวะ
ฉันหวังว่าเขาจะยกโทษให้ฉันนะ
ดูเหมือนว่า ฉันจะเสียคนที่รักฉันไปแล้วจริงๆ
พี่ครับ เอาข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวสองฟองเหมือนเดิมครับ เซอร์ไพรส์
เจ้าของร้านนี้เขาก็ใจดีนะโจ้ไปซื้อกี่ครั้งเขาก็แถมไข่ดาวให้สองฟองทุกครั้งเลยอะ มันไม่ไหวแล้ว
แล้วคนอย่างแกจะมีปัญญาดูแลลูกสาวฉันได้เหรอ
ข้าวกะเพราไข่ดาวหนึ่งกล่องครับแล้วอีกกล่องเป็นข้าวไข่ดาวครับ
สั่งเหมือนเดิมทุกวันเลยนะทำไมไม่เอากะเพราทั้งสองกล่องไปเลยล่ะ
ฉันหวังว่าเขาจะยกโทษให้ฉันนะ